ในเวลามสูตร พระพุทธเจ้าตรัสกับอนาถบิณฑิกเศรษฐีว่า จะให้ทานด้วยของดีหรือไม่ดีแค่ไหน อาการทางใจไม่ดี ผลก็ไม่ดี เช่น ให้ด้วยความไม่เคารพ เช่น โยนให้เหยียดๆ หรือเขี่ยให้ด้วยเท้า ไม่ให้ด้วยความอ่อนโยน เช่น จิตกระด้าง นึกด่า รู้สึกรังเกียจผู้รับ ไม่ให้ด้วยมือตนเอง เช่น อยู่ในที่ที่ยื่นให้ได้ก็ไม่ยื่น ดูถูกว่าไม่คู่ควรมือตน ให้ของที่เป็นเดนเหลือทิ้ง เช่น ให้ของผุพัง คิดว่าให้ไป เทียบเท่าโยนทิ้งถังขยะ ไม่เชื่อกรรมและผลของการให้ทาน เช่น ให้เพราะเชื่อในผลประโยชน์เฉพาะหน้า เช่นนี้เมื่อทานนั้นๆ ผลิตผล แม้กรรมบันดาลให้มั่งมี เขาก็ไม่มีแก่ใจบริโภคอาหารดีๆ ไม่มีแก่ใจบริโภคเสื้อผ้าอาภรณ์ดีๆ ไม่มีแก่ใจบริโภคพาหนะดีๆ ไม่มีแก่ใจบริโภคกามคุณห้าดีๆ แม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือ บุตรภรรยา ทาส คนใช้ คนทำงาน ก็ไม่เชื่อฟัง ไม่เงี่ยหูฟัง ส่งจิตไปที่อื่นเสีย เมื่อพิจารณาตามนี้เราจะเห็นว่าในการให้ทานนั้น มีองค์ประกอบทั้งฝ่ายรูปและฝ่ายนาม วัตถุที่ยกให้เป็นทานก็อย่างหนึ่ง อาการทางใจที่คิดให้ทานก็อย่างหนึ่ง หมายความว่า ต่อให้สร้างเจดีย์ทองคำถวายแด่ศาสนาด้วยงบและวัสดุเท่ากันเป๊ะ แต่เศรษฐีสองคนมีใจต่างกัน มีดำริอันเป็นเหตุในการถวายต่างกัน เมื่อถึงคิวที่เจดีย์ทองคำจะให้ผล คนหนึ่งอาจเป็นสุขล้นหลามกับผลนั้น มั่งคั่งบริบูรณ์ด้วยทรัพย์ เสพทรัพย์ด้วยรสนิยมเป็นเลิศ มีคนรู้ใจรายรอบ ขณะที่อีกคนสุขแบบกลวงๆ หาคนใกล้ตัวที่สนิทใจไว้ใจไม่ได้เลย หรือกระทั่งสุขแบบเจือด้วยทุกข์หนัก ทรัพย์พาเรื่องน่าปวดหัวมาให้ไม่หยุดหย่อน มีอะไรแค่ไหนก็รู้สึกงั้นๆ ไปหมด ไม่มีแก่ใจชื่นชมให้สมราคาของเอาเลย เช่นเดียวกับบุญบาปอื่นๆ เป็นต้นว่า ทำร้ายด้วยจิตโหดเหี้ยม หรือทำร้ายด้วยความจำใจ เจือความสงสาร ปล้นเขาแบบยกเค้าหมดเกลี้ยงไม่เหลือ หรือปล้นเขาแบบไม่เอาของจำเป็นไป เป็นชู้แบบหน้าตาเฉยชา เห็นเป็นเรื่องสนุก หรือเป็นชู้เพราะเผลอใจ ละอายสาหัส โกหกตาไม่กระพริบ เนียนได้อย่างภาคภูมิใจ หรือฝืนโกหกเพราะถูกบังคับให้โกหก กินเหล้าเพราะต้องการย้อมใจให้เอาแต่สนุก หรือกินเหล้าเพราะต้องเข้าสังคมแบบจิบๆ เหล่านี้สะท้อนใจที่แตกต่างทั้งนั้น ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาคือกรรม กรรมคือเจตนา ไม่ใช่สักแต่ทำอะไรก็เป็นกรรมเหมือนกันหมด ข้าวของและเหตุการณ์ทั้งหลายเป็นเพียงเครื่องปรุงแต่งให้เกิดเจตนาหนึ่งๆ โกหกเอาตัวรอดก็ต้องเจอคนโกหกเอาตัวรอดบ้าง โกหกให้คนช้ำใจก็ต้องเจอคนโกหกให้ช้ำใจบ้าง แม้ไม่อาจคะเนว่า วิบากแห่งกรรมจะมีรายละเอียดอย่างไร แต่ก็ทราบได้เป็นแนวว่าทำอะไรให้ใครเป็นทุกข์หรือเป็นสุขประมาณไหน ก็ต้องได้รับผลเป็นทุกข์เป็นสุขในทิศทางเดียวกันนั่นเอง